กราบสวัสดีครับ คลิปนี้จะมา บอกวิธีการ โชว์ไม้บรรทัดนะครับ ใน Word อันนี้ไม่มีนะครับ ไม้บรรทัดไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ไม้บรรทัด ติ๊กที่วิว นะครับ ติ๊กที่วิวเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กที่ ruler นะครับ ติ๊กที่ ruler ครับผมนี่แหละครับจะโชว์มาให้เห็นแล้วครับ นี่แหละครับ นี่นะครับ เราสามารถแบ่งคอลัมน์อะไรได้ตามสบายนะครับ นี่ครับ นี่คือวิธีการ โชว์ไม้บรรทัดนะครับ ต่อไปเราจะสามารถ แบ่งคอลัมน์อะไรก็สะดวกสบายเลยครับนี่ครับ เราจะเอาเป็นแบบ2คอลัมน์3คอลัมน์ก็ได้ครับนี่นะครับ นี่ครับนี่แบ่งเป็น3คอลัมน์ก็ได้ครับนี่ หลังจาก เราได้รูปไม้บรรทัดมาเรียบร้อยเราแบ่งคอลัมน์ก็สะดวกนะครับ แล้วขยับเข้าอีกก็ได้นะครับ คราวนี้ก็เส้นการขยับ เข้าอีกก็ได้นะครับ อันนี้พอแล้วนะ นี่ครับขยับเข้าอีกก็ได้ครับ เราจะขยับออกก็ได้ครับนี่ครับ จะขยับออกขยับเข้าก็ได้ครับมันเป็นอัตโนมัตินะครับนี่ค่าขยับข้างนี้ข้างนี้ก็ได้แล้วครับ เรา สามารถแบ่งคอลัมน์อันนี้คือวิธีการแบ่งคอลัมน์หรือว่าการโซ่ไม้บรรทัดนะครับ เราจะเอา แบบนี้มาอยู่ข้างนี้ก็ได้นะครับ มาอยู่ข้างขวา นิดเดียวข้างซ้ายเยอะกว่าอันนี้ก็ได้ หรือจะเอามาอยู่ ข้างซ้ายนิดเดียวข้างขวาเยอะกว่าแบบนี้ก็ได้ครับผม สามารถปรับย้อนเข้าได้นะครับ ระยะห่างนะครับ นี่แหละครับ แบบ3คอลัมน์2คอลัมน์ นี่คือการวิธีการแบ่งคอลัมน์นะครับ เราจะเอาแบบเส้นก็ได้นะครับนี่นะครับแบบเส้นผ่ากลาง ติ๊กโอเคเข้าไปนะครับนี่ครับ มันจะเป็นเส้นผ่ากลางไม่อยากได้เส้นแล้วครับไม่ชอบเส้นคลิก ดูไม่สวยก็ติ๊กออกครับ แล้วก็โอเคครับไม่มีเส้นแล้วนะครับ นี่คือวิธีการแบ่งคอลัมน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ